มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไม่แก่เกินเรียน หม่ำ จ๊กมก คว้าปริญญาในวัย 60 ปี หวังเซอร์ไพรส์ลูกและเมีย วันที่ 31 สิงหาคม คนบันเทิงหม่ำ จ๊กมกได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี มกท.ประจำปีศึกษา 2567 นะคะ โดยคุณหม่ำ จ๊กมกเข้ารับพระราชทานปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ หม่ำ จ๊กมกในวัย 60 ปีเปิดใจบอกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจ เรียนมาหลายปีตั้งแต่ปี 2552 แต่ว่าด้วยงานจึงได้หยุดเรียนและกลับมาเรียนต่อในปี 2565 ตอนที่เข้าเรียนสาขานี้ลูกๆไม่รู้ และภรรยามดก็เพิ่งจะรู้หลังๆนี้ที่ไม่บอกเพราะว่าอยากจะเซอร์ไพรส์ลูกๆ เพราะว่าเห็นลูกเรียนแล้วไม่อยากให้ลูกอาย ไม่อยากอายลูกด้วยก็เลยมาเรียนทุกเสาร์อาทิตย์ เลือกเรียนคณะรัฐศาสตร์เพราะว่าความชอบ เชื่อว่าไม่มีใครแก่เกินเรียน ตนเป็นคนชอบเรียนชอบอ่าน อาจจะมีนิ้วล็อกบ้างตอนจับปากกา จะบอกว่ายากก็ยาก แต่ก็ค่อยๆศึกษาไป ส่วนความห่วงใยถึงตลกรุ่นใหญ่เด๋อดอกสะเดา วัย 74 ปี ที่มีอาการป่วยเส้นเลือดก้านสมองแตก เข้ารักษาตัวมานานกว่า 4 เดือน ที่โรงพยาบาลสิรินธรเขตประเวศ โดยเจ้าตัวเผยว่าเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาก็วิดีโอคอลคุยกับอาจารย์เด๋อ แกยังปกติดี ยังเดินยังคุยได้ แต่เมื่อวานนี้ไม่รู้ใครโพสต์ข่าวปลอมว่าพี่เด๋อเสียชีวิต เจ้าตัวโมโหมาก วุ่นๆอยู่ทั้งวัน ถ้าเสียชีวิตเพจตลกต้องแจ้งให้รู้ ซึ่งช่วงนี้ตนเองยังยุ่งอยู่ไม่ได้มีโอกาสไปเยี่ยม ซึ่งได้ถามข่าวจากเป็ดเชิญยิ้ม ตนก็ขอให้พี่เด๋อหายไวๆ อาการดีขึ้น อยากให้หายป่วยไวๆ หม่ำ จ๊กมกคว้าปริญญาในวัย 60 ปี หวังเซอร์ไพรส์ลูกและเมีย ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ